นี่เราต้องถามตัวจริงครับว่าทำไมเขาถึงเรียกลอดช่องสิงคโปร์
มึงอยากรู้มึงไม่ถาม ChatGPT อ่ะ
เฮ้ยผมรู้คือเมื่อก่อนนะแถวเขตสัมพันธวงศ์เยาวราชอ่ะมันจะมีโรงหนังเยอะใช่ไหมแล้วมีโรงหนังเนี่ยชื่อว่าโรงหนังสิงคโปร์ที่แล้วทีเนี้ยร้านลอดช่องที่มันอร่อยมากๆอ่ะเขาตั้งอยู่หน้าโรงหนังสิงคโปร์
อืม
แล้วเจ้านั้นมันดังเออมันดังมันดังมากๆสมัยก่อนคือแบบเป็นกระแสเลยอ่ะก็เลยแบบอะไรอะไรก็ลอดช่องสิงคโปร์เออเพราะว่ามาจากหน้าโรงหนังสิงคโปร์ไปสิงคโปร์ก็หาลอดช่องไม่เจอ
เออแต่ส่วนใหญ่แบบพวกชื่อเมนูชื่ออะไรส่วนใหญ่มาจากการเริ่มต้นง่ายๆมากเลยนะเหมือนอย่างไอเนี้ยพี่เคยได้ยินประวัติที่เรียกว่าข้าวผัดอเมริกันอ่ะคือเริ่มต้นจากการแค่ว่าเอาข้าวผัดกับ
ใช่ ใช่
American breakfast อ่ะมา mix กัน
ใช่
แค่นั้นเลย
แต่นี่ที่ไปสืบมาโอเคเข้ามาเป็นการเป็นประเด็นคือเมื่อก่อนอะแถวช่วงสงครามเวียดนามใช่ไหมพี่
อืม
ทหารอเมริกันเข้ามาแล้วเนี่ยคนไทยเราอะก็เห็นว่าแบบฝรั่งก็ไม่รู้ทำอะไรฝรั่งกินอะก็เอาเออพวกไข่ดาวเบคอนแฮมอะไรเงี้ยซอสมะเขือเทศผัดเอออะไรประมาณเนี้ย
แต่เขาได้สารอาหารด้วยไม่ใช่กินแค่ไส้กรอกไข่อะไรอย่างนี้ก็เอาข้าวไปด้วยเลย
เออ แต่คนไทย แต่คนไทยเราก็เก่งนะแบบ adapt เก่งอะเออก็เลย
คนไทยเราเน้นดัดแปลง
ไปอเมริกาก็ไปหาข้าวผัดอเมริกันมึงหาทั้งประเทศอะ77รัฐอะมึงไม่เจอหรอกมันไปโตเกียวแล้วไปถามหาว่าแบบมีขนมโตเกียวขายไหม
โตเกียวไหมบางอย่างอ่ะชื่อมันไม่ได้สอดคล้องกับภูมิภาคนะเว้ย feel เหมือนกระเพาะปลาที่แม่งไม่ได้ทำจากกระเพาะปลาจริงๆอ่ะ